สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญเชิญนั่งก่อนครับ
ผมมา ครับ
ครับมาติดต่ออะไรครับ
ผมมา สมัครงานครับ
ครับผมขอขอดูเอกสารของคุณหน่อยนะครับ
นี่ครับเอกสารผมครับ
ครับเอกสารของคุณผ่านนะครับเดี๋ยวรอเซ็นสัญญาจ้างด้วยนะครับเลขาครับผมขอสัญญาจ้างด้วยนะครับ
นี่ครับ
กรอกประวัติตรงนี้เลยครับ ครับผมครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากคุณเลขาเอาไปดำเนินการต่อด้วยนะครับ
ครับรับทราบครับท่านประธาน
ครับ ครับยินดีด้วยนะครับคุณครับเดี๋ยวยังไงเจอกันวันตอนทำงานนะครับ
ครับ
โชคดีครับ
ครับ
การจ้างแรงงานอย่างใด จึงจะเป็นสัญญาจ้างแรงงานที่สมบูรณ์ ตอบ จะตกลงด้วยวาจาหรือทำสัญญาก็ได้